เกี่ยวข้าวรอรถค่ะ รอรถเกี่ยวไม่มาสักทีก็เลยเกี่ยวเองค่ะ อันนี้นาแปลงนี้เป็นนาน้องสาวคนรองค่ะ ก็บริเวณนี้ประมาณ 10 ไร่ค่ะ จองคิวรถไม่ได้ค่ะ ก็เลยเกี่ยวรอไปก่อน เกี่ยวรอรถค่ะ กว่ารถจะมา ท้องฟ้าใสค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมีตอฟางที่เหลืออยู่ค่ะ ตอฟางนี้เมื่อเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะมาเกี่ยวตอฟางอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ให้ มัดเอาไว้ให้วัว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้เพาะเห็ดฟางค่ะ เอาไปทำกองฟางแล้วก็ไว้เพาะเห็ดฟางไว้กินค่ะ เอาเชื้อเห็ดฟางมาลงที่ตอฟางค่ะ ตอฟางที่เรามัดรวมกันแล้ว แล้วก็สร้างไว้เป็นกอฟาง ก็จะมีเห็ดฟางขึ้นมาค่ะ เกิดขึ้นแล้วก็ได้เป็นอาหาร มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เป็นอาหารให้วัวด้วย แล้วก็เป็นเพาะเห็ดฟางได้ด้วยค่ะ ออกมาจากโดยธรรมชาติ เราเอาน้ำค่ะ เอารดทุกวันทุกวันให้เขาชุ่มให้เขาเปียก แล้วก็จะมีเห็ดฟางออกมา ทุ่งกว้างค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็ทำปี่ค่ะ ตัดตอฟางมาแล้วก็ทำปี่แล้วก็เป่า <laughs> อยู่ตรงกอฟางก็มีกบมีเขียดนะคะ บางทีเกี่ยวข้าวไปก็ไปเจอกบเจอเขียด บางทีเจอกบตัวใหญ่ที่มันอยู่ในกอฟาง เกี่ยวข้าวรอรถไปก่อน รถเข้าไปเกี่ยวนาอื่นก่อน แล้วเกี่ยวสำรองเอาไว้ นั่งรอไม่ไหว เกี่ยวไปก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วจำนวนหนึ่งค่ะ จ้า